ออฟฟิศแลนด์ ตอนไปทำงาน อ้า เช้าแล้วรีบอาบน้ำไปทำงานดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีทุกคนครับ ตั้งใจทำงานแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุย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  ไปค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้น้อง กลับบ้านได้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับพี่ อีกแป๊บเดียวครับ ฮ่า เช้าแล้วเหรอนี่ ยังนอนไม่อิ่มเลย ง่วงจัง เมื่อไหร่จะเดินถึงโต๊ะทำงานเนี่ย อ้าว สมชายกลับแล้วเหรอ งานลูกค้ายังไม่ส่งเลย